ตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เส้นทางทั้งสาม เย่หยวน แกยังเด็กมาก แล้วจะมั่นใจอย่างไรว่าร่างของเจ้าจะไม่ถูกจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นั่นสูบจนแห้ง เป่ยเหวินเฉียงตวาดขึ้นอย่าง ไม่พอใจเมื่อเห็นว่าเย่หยวนให้ความสำคัญกับหญิงสาวเกินควร ความงามเหล่านั้นเกือบจะฆ่าชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลแล้ว หากพวกนางกลับสู่อาณาจักรแล้วก็ ภาพที่เย่หยวนกระทำไปเมื่อครู่ หมายความว่าอันใด ยิ่งไปกว่านั้น เป่ยเหวินเฉียงยังเห็นว่าเย่หยวนและหญิงสาวในชุดสีเหลืองกำลังสื่อสารกันจริงๆ ก่อนหน้าผ่านจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น เขาอาจจะมีเจตนาอื่นแอบแฝง นอกจากมองตา เพียงว่าการดำรงอยู่ของจุนเทียนอยู่ ที่เป็นดัง ขวากหนามนี้กลับทำให้เขาต้องระมัดระวังอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงกล่าวถากถางเท่านั้น เมื่อคำพูดเหล่านั้นของเขาดังออกไป ทุกคนต่างก็จับจ้องที่เย่หยวนด้วยสายตาที่แปลกๆ แม้หญิงสาวเหล่านี้จะเป็นร่างวิญญาณ แต่รูปร่างหน้าตาของพวกนางเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา หรือที่เย่หยวนกระทำไปเช่นนี้ เขาต้องการหญิงบำเรอ เย่หยวนเหลือบมองเป่ยเหวินเฉียงด้วยหางตาอันไร้อารมณ์แล้วกล่าวว่า มันเป็นเรื่องของข้า แล้วท่านมาเกี่ยวอันใดเล่า แก แม้อยากจะเสพสุขกับพวกนางเพียงใด แต่ก่อนอื่นจำเป็นต้องหาทางออกจากถ้ำนี้ให้ได้ก่อน เป่ยเหวินเฉียงกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา เย่หยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มกลับไปว่า หากต้องการออกจากถ้ำข้าแนะนำให้ท่านทิ้งเจตนาแอบแฝงทั้งหมดลงไว้เบื้องหลังเสียก่อน อย่าอ้างว่าพี่ชายของตนเป็นถึงบุตรเทวะ แม้เขาจะเป็นจักรพรรดิหยกข้าเองก็ไม่แยแส ประโยคนี้กลับทำให้เป่ยเหวินเฉียงสำลักในบัดดล แต่เมื่อเห็นท่าทางและน้ำเสียงอันเด็ดขาดของเย่หยวนเขาเองก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวใดๆอีกต่อไป เป็นที่กระจ่างชัดแล้วว่า ถึงแม้อาณาจักรพลังของเย่หยวนจะอ่อนแอ แต่เขากลับมีวิธีและลูกเล่นต่างๆที่เกินจินตนาการทดแทนเอาไว้ หากไม่มีเย่หยวน ก็ลืมไปได้เลยสำหรับความ หวังที่จะรอดชีวิตออกจากถ้ำนี้ กระทั่งแม่น้ำสายหนึ่ง พวกเขายังมีปัญญาข้ามด้วยซ้ำ ตั้งแต่ต้นจนตอนนี้ ความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพียงหนึ่งเดียวของพวกเขากลับเป็นเจ้าหนูอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าที่อ่อนแอที่สุด เย่หยวนดูเหมือนว่าจะไม่มีเส้นทางอื่นแล้วล่ะ นอกจากเข้าไปยังโถงใหญ่แห่งนี้ ยินเทียนหยาก้าวออกมาเพื่อจะเอ่ยถาม เย่หยวนสาดสายตาใส่อีกฝ่ายอย่างรวดเร็วแล้วกล่าวสวนไปว่า ท่านไม่ได้บอกว่าตนทราบตำแหน่งของศิษย์น้องเล็กตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรือ หยินเทียนหยายิ้มอย่างขมขื่นแล้วกล่าวว่าไม่อาจทราบเลยว่าเหตุใดในตอนที่อยู่ในถ้ำข้าสัมผัสไม่ได้ถึงตำแหน่งอย่างชัดเจน แต่เมื่อเข้ามาภายในนี้ทุกอย่างก็ราวกับถูกตัดขาดสิ้น เย่หยวน อดกลับมาคิดทบทวนตนเองไม่ได้เลยไม่ได้ยินหากสิ่งที่หยินเทียนหยากล่าวเป็นความจริงสถานที่แห่งนี้ก็มีกลิ่น การหักล้างฟุ้งออกมาบ้างแล้ว เย่หยวนถอนสติออกจากความคิดแล้วกล่าวว่า ไม่มีทางอื่นงั้นคงต้องลองเข้าไปดูแล้ว ทุกคน ตรงเข้าไปโถงใหญ่จนพบประตูอีกบานภายในทว่าเปิดเวนเจียงและคนอื่นๆต่างต้องสะดุ้งตามๆกันเมื่อได้ยินเสียงบางอย่าง คล้ายๆกับง้างสายธนูดังจน ตัวต้องย่างถอยไปหนึ่งก้าว ถ้ำโบราณแห่งนี้ ประหลาดไม่น่าเชื่อซึ่งใครจะรู้ว่าประตูบานนี้จะมีกับดักอะไรซ่อนเร้นอยู่บ้าง เย่หยวนกลับไม่ขวัญอ่อนพร้อมกับก้าวเท้าออกไปโดยตรง เพื่อผลัก ประตูหน้าให้เปิดออกแล้วเข้าไปในท้ายที่สุดแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเปิดเหวินเฉียนและคนอื่นๆเห็นดังนั้นล้วนต้องทอดถอนกายและใจกันยกใหญ่ด้วยความโล่งอก ค่ายกลมิติ ทันใดนั้นพวกเขาก็เข้าไปในโถงใหญ่อีกครั้ง บางคนก็อุทานขึ้นทันทีภายในโถงนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีสิ่งใดอื่นแต่หากสังเกตดีๆแล้วจะพบค่ายกลมิติอยู่สองจุดคือซ้ายและขวา ในเวลานั้นเองร่างเงาหนึ่งโปร่งแสงราวกับภาพฉายก็ปรากฏขึ้น ทุกท่านที่มาถึงที่แห่งนี้ ก็เท่ากับว่าผ่านการทดสอบแล้ว พวกท่านทั้งหลายถือว่าเป็นบุคคลแห่งโชคชะตาของข้าเซี่ยหลิงซี อายุขัยของเซี่ยหลิงซีผู้นี้ได้ดับสูญลงแล้ว แต่ข้ายังไม่ได้ผู้สืบทอดที่เหมาะสมพอจึงต้องสร้างบททดสอบเหล่านี้ขึ้นมา แต่ก่อนที่ข้าจะสิ้นใจลงไปข้าได้เตรียมทางเลือกให้พวกท่านสองทาง ค่ายกลมิติทางด้านซ้ายข้าได้ออกแบบทั้งสาม ให้แก่พวกท่าน หากผู้ใดสามารถผ่านไปได้ก็จะได้รับมรดกทั้งหมดพร้อมกับเสื้อคลุมของข้า เซี่ยหลิงซีผู้นี้ไป มันคือของที่ข้าเรียนรู้และสั่งสมมาชั่วชีวิตหากผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ก็จงเอาไปให้หมดส่วนค่ายกลมิติทางด้านขวาคือทางออกของถ้ำแห่งนี้สำหรับคนที่ไม่เต็มใจจะเข้ารับการทดสอบทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกท่านแล้ว ร่างเงาของชายชราในชุดปราชญ์แห่งเต๋า ผมยาวสง่า และเรียกตัวเองว่าเซียหลิงซีและเมื่อทุกคนได้ยินที่เขากล่าวเช่นนั้นเขาก็ขากรรไกรค้างกันทุกคนจนแทบจะร่วงลงพื้น เป็นที่ชัดเจนยิ่งว่าเซียหลิงซีผู้นี้ เป็นเจ้าของถ้ำโบราณและคำกล่าวเมื่อครู่ของเซียหลิงซีก็สร้างความโกลาหลครั้งใหญ่หลวงให้แก่ฝูงชนทันที ถ้าเช่นนั้นทั้งแม่น้ำวารีดึงดูดและสาวงามในโถงใหญ่ก่อนหน้าทั้งหมดคือการทดสอบ ดูเหมือนว่าท่านเซียนหลิงซีผู้นี้จะเป็นเซียนอาณาจักรเต่าลึกล้ำเป็นอย่างน้อย หากเราสามารถสืบทอดเสื้อคลุมของท่านได้ละก็ <laughs> อย่างเจ้าเหรอจะได้รับสืบทอดเสื้อคลุม หวังสูงเกินไปหรือเปล่า เป็นการทดสอบเล็กน้อยก่อนหน้า พวกเรายังต้องสายหน้าแล้ว ยิ่งเป็นการทดสอบสามด่านสุดท้าย มันไม่เท่ากับว่าเราวิ่งไปหาที่ตายเลยหรือ ถูกต้อง ถ้ำแห่งนี้มันผิดประหลาดจนน่าสะพรึงเหลือเกิน แล้วเราจะอยู่ที่นี่เพื่ออะไร ชีวิตน้อยๆของเราสำคัญกว่าสิ่งใด เหล่านักสู้เสียงแตกเป็นสองฝ่ายอย่างรวดเร็ว ฝ่ายหนึ่งต้องการจะเข้าไปยังค่ายกลมิติทางด้านซ้าย เพื่อหวังพึ่งโชคชะตาเบื้องหน้า แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับต้องการที่จะจากไปโดยเร็ว ด้วยการเข้าไปยังค่ายกลมิติทางด้านขวา สำหรับมรดกของเซียนแห่งอาณาจักรเต่าลึกล้ำ มันน่าดึงดูดใจอย่างยิ่ง สิ่งหนึ่งที่คนทราบกว่าเลยก็คือ เจ้าเมือง ดินแดน เทวตะวันพิโรธนั้นยังคงอยู่แค่อาณาจักรเต่าลึกล้ำระดับหนึ่งเท่านั้น พวกเขาสามารถรับสืบทอดเสื้อคลุมของเซียนหลิงซีได้ละก็ อาจกล่าวได้ว่าเป็นดังปลาคาร์ฟกระโดดข้ามประตูมังกรก็มิผิด ดังนั้นนักสู้ส่วนใหญ่จึงเอนเอียงไปทางค่ายกลทางด้านซ้ายมือมากกว่า ท่านเย่เราควรไปทางไหนดี ปรากฏตัวเลือก ยินเทียนหยาจึงต้องเชื่อฟังคำกล่าวของเย่หยวนอย่างเคร่งครัด หากกล่าวว่าใครมีสิทธิ์พูดมากที่สุดในขณะนี้ คงไม่มีใครอื่นนอกจากเย่หยวนอีกแล้ว เป่ยเหวินเฉียงไม่ได้เอ่ยกล่าว แต่เมื่อได้ยินเหยียนเทียนหยาถามออกไป หูเขาก็กลับกระตุกขึ้นโดยไม่ตั้งใจ เช่นนั้นเขาเองก็ต้องฟังคำตอบของเย่หยวน ทว่าเย่หยวนกลับตอบว่า อันที่จริงข้าไม่คิดว่าจะไปทั้งสองทาง ซึ่งอยากจะรู้เช่นกันว่าผลจะเป็นเช่นไร เอ่อ ไม่ใช่ทั้งสองทาง แต่ในโถงนี้มันไม่มีทางอื่นให้ไปแล้ว หยินเทียนหยากล่าวขึ้น ในขณะที่เย่หยวนกำลังอ้าปากกล่าวตอบ เฮอซูหมิงกลับได้ขัดจังหวะและระเบิดเสียงหัวเราะดังแทรกขึ้นไปว่า ในเมื่อไม่ใช่ทั้งสองทางย่อมมีทางที่สามอยู่เสมอ ตอนที่เขากล่าวไป เฮอซูหมิงก็เดินวนเดินมาทั้งค่ายกลมิติทั้งสองอย่างสงวนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะทะลุไปด้านในสุดของห้องโถง กำแพงด้านในสุดของโถงนี้มีเพียงเชิงเทียงบนกำแพงประดับอยู่ หากแต่เฮอซูหมิงกลับรู้ทันทีและดึงเชิงเทียงนั้นลงหนึ่งที จากนั้นฉากประหลาดก็ก่อเกิดขึ้น หลังจากนั้นพลังปราณจำนวนมหาศาลอันทุ่มทะลักออกมาจากห้องโถงที่ขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว ภายใต้สายตาทุกคนที่จับจ้องอยู่ ค่ายกลมิติทั้งสามกลับปรากฏขึ้นหลังค่ายกลมิติทางขวาทั้งสองในทันที ไอ้ยะ นี่มันค่ายกลมิติอีกอันซ่อนอยู่จริงๆด้วย กลับกลายเป็นว่าค่ายกลมิติทั้งสองเป็นกับดักทั้งคู่ จอมปราชญ์โอสถเฮอสมแล้วที่ได้ชื่อว่าเป็น ปรมาจารย์ค่ายกลระดับเจ็ดถึงสามารถค้นพบค่ายกลมิติที่ซ่อนอยู่ได้ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเราจะได้รอดพ้นหายนะ เกือบไปแล้ว เกือบจะหลงกลท่านเสี่ยหลิงซีไปเสียแล้ว เมื่อทุกคนได้เห็นค่ายกลมิติอันที่สามปรากฏขึ้น ทั้งหมดล้วนถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างพร้อมเพรียง ค่ายกลมิติที่สามถูกซ่อนไว้อย่างลึกลับ และค่ายกลมิติทั้งสองก่อนหน้าถูกสร้างมาเพื่อหลอกล่อเท่านั้นเสี่ยหลิงซีหลอกล่อทุกคนหลงระเริงกับมรดกและภาพวาดฝันความสำเร็จ แต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลังของเขากลับแฝงเจตนาร้ายเอาไว้ เฮอซูหมิงหันไปมองเย่หยวนอย่างใจจดจ่อด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ นับตั้งแต่ที่เฮอซูหมิงรู้จักเย่หยวนตัวเขามักถูกหักหน้าโดยเย่หยวนมาตลอด แต่ ในเมื่อในตอนนี้ทุกคนกำลังสนทนากันจ้าละหวั่นหวังว่าจะเข้าค่ายกลมิติด้านไหน เฮอซูหมิงก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหตุใดถึงไม่เข้าไปก่อนล่ะ ช่วงเวลาที่เย่หยวนกำลังจะเอ่ยปากกล่าว เฮอซูหมิงทราบทันทีว่า อีกฝ่ายเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงความผิดปกติได้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้เย่หยวนเพลิดเพลินไปกับคำชื่นชมเดียวได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงชิงจังหวะกล่าวแทรกขึ้นทันทีเกี่ยวกับค่ายกลมิติอันที่สาม ในความเป็นจริง เมื่อมองปฏิกิริยาทุกคนในปัจจุบัน โตเหอซือหมิงก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก จอมปราชญ์โอสถเหอและปรมาจารย์ค่ายกลระดับเจ็ด สองตำแหน่งนี้มิใช่ป้ายแขวนคอเล่นๆ สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วสถานะเหล่านี้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล หากเปรียบเทียบได้ชัดเจนขึ้นก็คือ ทุกคนทั่วดินแดนด้านล่างยอมรับในตัวของยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าและอาณาจักรอนัตตามากกว่า แม้ นักสู้อาณาจักรหมื่นสมุทรไพศาลจะทำประโยชน์มากก็ตาม เฮอซูหมิงที่เป็นจอมปราชญ์โอสถพ่วงตำแหน่งด้วยปรมาจารย์ค่ายกลระดับเจ็ดเมื่อเขาค้นพบค่ายกลที่ถูกซ่อนอยู่เพียงเล็กน้อย เขากลับถูกเทิดทูนเหนือฟ้าในทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเป่ยเหวินเฉียงที่ชื่นชมเฮอซูหมิงอย่างไม่หยุดปาก ท่านปรมาจารย์เฮอสุดยอดจริงๆ สมความร่ำลือ เพียงเศษเสี้ยวฝีมือในศาสตร์แห่งค่ายกลของท่าน มันก็เหนือฝ่าใครบางคนเท่านี้แล้ว เป่ยเหวินเฉียง กล่าวเสียดสีในบัดดล เป่ยเหวินเฉียงไม่ได้กล่าวชื่นชมจากใจโดยไม่ต้องสงสัย เขาเองก็รับรู้ได้นานแล้วว่าเย่หยวนมองเรื่องค่ายกลมิติอันที่สามออก เพียงแต่ว่า ถูกเฮอซูหมิง ชิงแย่งกล่าวเพื่อเอาหน้าไปเสียก่อน เมื่อเปรียบเทียบกับตำแหน่งและฐานะศักดิ์ เฮอซูหมิงนั้นเหนือกว่าเย่หยวนอยู่หลายขุม แม้เป่ยเหวินเฉียงทราบดีว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเย่หยวนเป็นที่น่ากลัวมาก แต่เมื่อมีช่องว่าง เหล่านี้ เพื่อจะเล่นงานเย่หยวนได้ เขาก็ยินดีจะซ้ำโดยไม่ลังเล <laughs> ไม่เลยไม่เลยข้ามิได้มีฝีมือใดๆท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองเปย สุภาพเกินไปแล้วล่ะ เฮ่อซูหมิงกล่าวขึ้นพร้อมกับหัวเราะอย่างมีความสุข ในที่สุดแสงไฟบนเวทีก็ตกลงสู่ตัวเขาอีกครั้งพร้อมกับผู้คนทอดทิ้งเย่หยวนอย่างไม่สนใจใยดีใดๆเมื่อเห็นภาพฉากนี้ เฮ่อซูหมิงก็รู้สึกเบิกบานใจอย่างไม่น่าเชื่อ เขาแสดงฝีมืออันใด ลีลาล่อนเอวใส่รูปปั้นหรือ หลัวเฟินที่ทนอยู่นานเขาเองก็กล่าวออกมาโดยท่าทีที่ไม่พอใจ เนื่องจากก่อนหน้า พวกเฮ่อซูหมิงเลือกข้างอย่างชัดเจนแล้วดังนั้นหลัวเฟินจึงไม่จำเป็นจะต้องสุภาพใดๆอีก และเมื่อ เขา ที่กำลังภาคภูมิใจ กับความสำเร็จเล็กน้อยของหลัวเฟินเองก็ไม่พอใจเช่นกัน เย่หยวนกล่าวขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า ดูท่าจอมปราชญ์โอสถเธอจะเก็บกดมานานมากแล้วปล่อยให้เขามีความสุขเสียบ้างจะเป็นไร หลังจากที่ทุกคนกล่าวชื่นชมเฮอซูหมิงอยู่พักหนึ่งทั้งหมดก็กลับเข้าสู่รูปสู่รอยอีกครั้ง เนื่องจากเฮอซูหมิงเป็นคนค้นพบค่ายกลที่ซ่อนอยู่ดังนั้นจึงไม่มีใครเอ่ยปากถามเย่หยวนอีก ในเมื่อท่านปรมาจารย์เฮอค้นพบค่ายกลมิติของจริงแล้ว งั้นก็เข้าไปกันเถอะ เป่ยเหวินเจียงกล่าวเน้น คำด้วยเสียงกัดฟันชัดเจน เดี๋ยวก่อนในขณะที่ทุกคนกำลังเดินเข้าไปจู่ๆก็ถูกหยุดโดยเย่หยวนเป่ยเหวินเฉียงกล่าวขานรับด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มว่าอะไรอีก หรือเป็นไปได้ไหมว่าท่านเย่คงไม่พอใจที่อีกฝ่ายค้นพบค่ายกลก่อนตัวเอง เย่หยวนเหยียดยิ้มเย็นออกมาพร้อมกล่าวว่า แน่นอนว่าข้าไม่คัดค้านใดๆหากท่านต้องการจะเข้าค่ายกลมิติอันที่สามนี้ แต่ก็อย่าได้ตำหนิเช่นกันว่าข้าไม่เตือนหากท่านยืนการจะเข้าไปจริงๆคำกล่าวของเย่หยวนทำให้เป่ยเหวินเฉียงแอบตื่นตระหนกในใจ แต่ใบหน้าของเขายังเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อในขณะนี้ แล้วกล่าวสวนกลับไปว่า ที่แท้ท่านเย่ก็อิจฉาท่านปรมาจารย์เหอะหากท่านจงใจกล่าวขู่เกินจริงเพื่อกู้หน้ากลับคืนท่านไม่คิดเลยว่า ความคิดเช่นนี้มันเด็กน้อยสิ้นดี เย่หยวนกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มเช่นเดิมเอาล่ะเข้าไปข้างในเถอะข้าไม่ห้ามอะไรอีกแล้ว เย่หยวนยืนนิ่งพร้อมกับใบหน้าที่ประดับด้วยรอยยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้ภายในใจของเป่ยเหวินเฉียงสั่นสะท้านพร้อมกับความลังเลที่ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ที่กลุ่มของพวกเขารอดชีวิตได้ถึงตอนนี้ทั้งหมดเป็นเพราะความช่วยเหลือจากเย่หยวนทั้งสิ้นซึ่งนี่ก็เป็นความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เป่ยเหวินเฉียง จ้องสังเกตเย่หยวนตั้งแต่ลอบมองอยู่ดอกถ้ำแล้ว และเขาก็รู้สึกได้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ง่าย หลังจากเข้ามาในถ้ำก็เป็นจริงดังนั้น ความสามารถอันหลากหลายของเย่หยวนทำให้รู้สึกอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงความลึกลับของเด็กคนนี้ ณ ปัจจุบันนี้เองคำกล่าวของเย่หยวน ก็สื่ออย่างชัดเจนแล้วว่าค่ายกลมิติที่สามนี้ผิดปกติเผยเหวินเฉียงที่ยินดังนั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากระแวดระวังมากขึ้น เย่หยวน อย่าคิดว่าคำกล่าวเพียงสองสามคำของเจ้าจะสามารถล่อลวงจิตใจผู้คนได้ เหตุใดเจ้าถึงไม่กล่าวตั้งแต่แรกละว่าค่ายกลมิติที่สามไม่ใช่ทางจริง พอข้าเป็นคนค้นพบกลับมาบอกที่หลัง เฮอซูหมิงกล่าวอย่างไม่พอใจ เมื่อครู่เขารู้สึกอิ่มเอมใจอย่างมากกับคำยกย่อง แต่เมื่อเย่หยวนเข้ามาปลุกปั่นให้เกิดความกังขาในใจของผู้คน มีหรือที่เฮอซูหมิงจะมีความสุขได้ เย่หยวนส่ายหัวอย่างน่ายใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำกล่าวของเลอซูหมิงก่อนแล้วก็ตอบกลับไปว่า หากผู้ใดเต็มใจจะติดตามจอมป่าโอสถเธอก็เชิญและในเมื่อจอมป่าโอสถเธอเป็นผู้ค้นพบค่ายกลมิติทั้งสามนี้ แล้วเหตุใดท่านถึงไม่เป็นคนนำล่ะ ข้าข้าเดี๋ยวก่อน ใครกันที่ไม่ต้องกลัวใคร เมื่อเหอโซหมิงถูกกระตุ้นโดยเย่หยวนเช่นนี้ มีเหรอเขาจะยอมรักษาตนเอาไว้และก็นั้นตอนที่ตนก้าวออกไป เขาจึงเริ่มย่างก้าวเข้าสู่ประตูมิติที่สามทันที ทุกคนอย่าได้หลงผิดกับกลอุบายของเด็กคนนี้ เล่ห์เหลี่ยมของมันมากมายแต่ขนาดนับ ค่ายกลมิติอันนี้เป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ผู้ใดเต็มใจก็จงตามเข้าไป เหอซูหมิงตะโกนเสียงดังฟังชัด ในขณะที่กล่าวเขาค่อยๆย่างก้าวเข้าค่ายกลมิติอันที่สามอย่างเชื่องช้า แต่เมื่อหันหลังกลับมาปรากฏว่าไม่มีใครเดินตามเขามาเลยสักคน หากตันวูอยู่ใกล้ๆ เขาคงเดินตามเหอซูหมิงไปแล้วพร้อมกันแน่ แต่น่าเสียดายที่เขาถูกจุนเทนอยู่ฆ่าตายไปนานแล้ว เหล่านักสู้กล่าวชื่นชมยกย่องเหอซูหมิงก่อนหน้าในความเป็นจริงกลับไม่มีใครกล่าวออกมาเลยสักคน แม้แต่เป่ยเหวินเฉียงที่ยกย่องเหอซูหมิงมาหยุดปากยังต้องยืนนิ่งเช่นกัน ใบหน้าชราของเหอซูหมิงเปลี่ยนไปเป็นสีแดง ก่อนจะกระทืบเท้าดัง เขาทั้งรู้สึกอับอายและโมโหในเวลาเดียวกัน ทุกคนสถานการณ์ในเช่นนี้ใบหน้าของเขาถูกบดขยี้อย่างย่อยยับ ทั้งๆที่เขายินดีเป็นผู้นำการเดินทางเข้าไป แต่ทุกคนกลับไม่ไว้ใจเขา เว้นแต่เรื่องนี้เกี่ยวพันกับชีวิตและความตายโดยตรง และพวกเขาจะกล้าไปตัดสินใจอะไรง่ายๆได้อย่างไร หากทุกคนไม่ได้ยินคำเตือนของเย่หยวนก่อนหน้า พวกเขาคงเดินตามเหอซูหมิงเข้าไปแล้วในปัจจุบัน เพียงแต่ว่าการกระทำของเย่หยวนใน คราวก่อนๆหน้ามันก็ช่วยชีวิตของพวกเขาได้จริง ดังนั้นคำพูดของเด็กคนนี้ จึงมีน้ำหนักต่างจากอีกฝ่ายโดยสิ้นเชิง เพียงเย่หยวนส่งเสียงเตือนครั้งเดียวพวกเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงอีกต่อไป เฮ้ยท่านจอมปราบโอสถเธอดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่มีใครเชื่อท่านเลย แต่ ท่านเองก็มีความมั่นใจเกี่ยวกับเส้นทางทางที่เลือกดีนี่เหตุใดท่านถึงไม่ลองเข้าไปก่อนล่ะ บางทีค่ายกลนี้อาจจะสร้างขึ้นมาโดยสวรรค์เพื่อท่านโดยตรง หลัวเฟินกล่าวขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะอันเยือกเย็น เฮ่อซูหมิงแทบอยากจะเอาหัวมุดดินและหนีหายไปจากตรงนี้ในบัดดล แต่คำเยาะเย้ยของหลัวเฟินทำให้เขา นั้นสงบลงในที่สุด เย่หยวนไม่ได้ล้อเล่นจริง แต่เขาก็เดินเข้าไป ท่านเย่เราควร ทำอันใดดี ในท้ายที่สุดก็เป็นยินเทียนหยาที่เอ่ยปากถามขึ้นมาอีกครั้ง เย่หยวนส่ายหัวอย่างจนใจแล้วกล่าวว่า ให้กล่าวตามสัตย์จริง ข้าเองก็ไม่รู้ว่าควรจะเลือกเส้นทางใด หากเป็นไปได้ข้าไม่ควรเลือกเลยสักทาง แต่แค่ข้ารู้สึกว่า อัน ที่จริง ไม่ควร เข้ามากที่สุดนั่นก็คืออันที่สาม ทุกคน ต่างตกใจทันทีที่ได้ยิน ยินเทียนหยาเร่งถามทันทีว่าเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น เย่หยวนอธิบายให้ฟังว่า แท้จริงแล้วแม้ค่ายกลอันที่สามจะถูกซ่อนไว้ แต่สำหรับปรมาจารย์ค่ายกลก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะค้นพบ เมื่อฟังดังนี้แล้วพวกท่านก็คงรู้สึกดี เช่นกันว่ามีปรมาจารย์ค่ายกลอยู่ด้วยจริงใช่ไหม แต่อย่าลืมไปว่าการที่ทุกคนยืนอยู่บนจุดนี้ไม่ใช่ต้องผ่านแม่น้ำวารีดึงดูดที่เป็นค่ายกลมาก่อนหรอกหรือตราบใดที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ แสดงว่า ต้องมีความรู้ในด้านค่ายกลทั้งสิ้น ดังนั้นข้าจึงรู้สึกว่าค่ายกล มิติอันที่สามมันผิดปกติเกินไป เซี่ยหลิงเฉินผู้นั้นอ่านความคิดของผู้คนออกตั้งแต่เข้ามาแล้ว จึงสอนแผนอีกครั้งหนึ่ง โดยทำการ ซ่อนค่ายกลมิติอันที่สามเอาไว้ การวิเคราะห์ของเย่หยวน ต่างก็ทำให้ทุกคนสั่นสะท้านด้วยความกลัว พวกเขาไม่เคยนึกมาก่อนเลย และเมื่อได้ยินเย่หยวนวิเคราะห์ออกมา ทุกคน ก็เข้าใจกระจ่างชัดเจนทันทีว่าค่ายกลมิติที่อยู่ ซ่อนอันนี้เป็น กับดักหลุมใหญ่ ที่ขุดดักไว้ เซี่ยหลิงซีผู้นี้ชำนาญในการวางแผนอย่างแท้จริง แม้ตนจะตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังเข้าใจจิตวิญญาณของมนุษย์ได้อย่างดี ภายใต้สถานการณ์ปกติทั่วไป หากกลุ่มของคนสามารถค้นพบเส้นทางใหม่ที่ซ่อนอยู่ได้ พวกเขาล้วนคิดว่าเส้นทางนี้ย่อมปลอดภัยกว่าเส้นทางที่ถูกจัดเตรียมไว้นานแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วค่ายกลที่ถูกซ่อนอยู่นี้กลับอันตรายที่สุดแทน